นี่เป็นตัวอย่าง บทที่ หกจุดสอง นะครับ ก็อันดับแรกก็ insert sketch บน front plane นะ front plane นะ ผมก็ sketch บน front plane ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ทำตามรูปเลยนะครับ ใช้คำสั่ง center line นะสร้าง เส้นขึ้นมาก่อน คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็ใช้ การลากเส้นนะครับ จะใช้นี่ครับเส้น ลากให้ได้ตามรูปนะครับ ใกล้เคียงรูปมากที่สุดนะครับ ครับ นี่ก็ให้ระยะจากนี่ เส้นนี้สี่สิบ นี่สิบห้านะครับ นี่หกห้าครับ จากเส้นนี้ถึงเส้นล่างเป็น แปดสิบนะครับ ก็ กำหนด add relation นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับให้เท่ากัน ครับแล้วก็ add relation ครับเส้นนี้ กับตัวจุด origin นะครับ ให้เป็น mid point นะครับ ตอนนี้ มีเส้นนี้ที่ไม่เป็นสีน้ำเงิน add relation ครับ จุดนี้แล้วก็ตรงนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ add relation เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ให้เป็น collinear กันนะครับ ถ้ารัวๆอย่างนี้น่าจะเป็นคลิปนะครับ คิดว่าคงไม่พลาด ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ หมายถึงลายนะครับ รัวซะขนาดนั้น ที่ได้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คดู dimension ตามนี้นะครับ แล้วกด Extrude Boss Base นะครับ ไอ้ตรงนี้เลือกเป็น Mid Plane นะครับ แล้วก็กำหนด dimension เป็น แปดสิบ โอเค โอเคนะครับ แล้วก็สร้างสเก็ตนะครับ สร้างสเก็ตตรงนี้นะครับ ตามรูปนะครับ อันนี้ผมสเก็ตที่ front plane นะครับ เดี๋ยวผมออกสเก็ตก่อน ผมตั้งหน้านี้ให้มันตรงกันนะ เราจะเลือกตัวนี้เป็น front plane ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมเลือกสเก็ตที่ front plane นะครับ อันนี้ก็สเก็ตไปตามรูปเลยนะครับ ก็ผมคลิกที่จุดด้านบนนะ จุดด้านล่างนะ ต้องให้เป็นจุดสีส้มนะครับ แล้วเนี่ยพยายามลากให้เป็นเส้นตรงนี้นะ แล้วเลื่อนขึ้นไปเนี่ยเป็นตั้งเส้นตั้งฉาก แล้วก็คลิกตรงจุดสุดท้ายนะ แล้วก็ให้ค่าเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับ เส้นนี้เป็น ยี่สิบ นะครับ เส้นนี้เป็น หกสิบห้า ครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ใช้คำสั่ง extrude boss base นะครับ กำหนดเป็น mid plane คลิกผิดครับ ตัวนี้ครับ ตรงนี้ให้ค่าเป็น ยี่สิบห้า นะครับ คลิกโอเคนะครับ เอียงดูก็จะได้ประมาณนี้ตามรูปนะครับ นี้ต่อมาให้สเก็ตที่ surface ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกตั้งหน้าตรงกัน แล้วผมคลิกตรงนี้ surface ตรงนี้นะครับ อย่าไปคลิก surface อื่นนะครับ คลิกสเก็ต แล้วก็เขียนสเก็ตให้ได้ตามรูปให้เป็น fully defined นะครับ ก็ผมก็จะคลิกเนี่ยจากจุดนี้ให้เป็นจุดนะครับ คลิกลากตรงมาเลยครับ โอเคนะ มันจะดีดติ้งเป็นเส้นสีเหลือง แล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมย่อไปหน่อยนึง แล้วเลื่อนเมาส์ด้านประมาณนี้กด A หนึ่งครั้งนะ เป็นโค้งนะ ให้มาจุดปะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ต้องสนใจว่าให้มันเท่าไหร่นะ ให้เป็นประมาณนี้ แล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ลากเป็นเส้นตรงมาตามเส้นเหลืองนะครับ มาบรรจบด้วยเส้นเหลืองเส้นปะอีกข้างหนึ่ง คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ลาก แล้วเอาเมาส์เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งครับ ทีนี้เราก็ให้ค่าไปเส้นนี้นะตามตัวอย่างสี่สิบห้านะครับ แต่สังเกตนะครับจะไม่เป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเราต้อง add relation นะครับ เส้นนี้กับจุดนี้นะครับ ให้เป็น coincident กันนะครับ อันนี้เป็นสีดำแล้วครับ แล้วสร้างวงกลมอีกหนึ่งวงครับ diameter ยี่สิบห้านี้ให้เป็นยี่สิบห้านะครับ อันนี้ในหนังสือบอกว่า extrude boss base ยี่สิบห้านะครับ แต่ผมดูแล้วไม่ใช่ น่าจะผิด น่าจะเป็นสิบห้ามากกว่า เพราะถ้าสิบห้านี่มันจะ แล้วดูลักษณะรูป ถ้ายี่สิบห้ามันถึงนี่ แต่ของรูปมันจะแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง น่าจะเป็นสิบห้ามากกว่า เพราะถ้าใส่สิบห้าแล้ว น้ำหนักจะได้เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้เราใช้คำสั่ง mirror ครับ ตัวนี้ surface sketch surface sketch อันนี้เลือกเป็น front plane นะครับ ตัวนี้ front plane คลิกบวกลงมาครับ แล้วคลิก front plane นะส่วน body to mirror คือเลือกเนี่ยคลิกที่ตัวนี้ครับ แล้วคลิกโอเค ก็จะได้เป็นรูปนี้ออกมานะแล้วก็ตั้งค่าตัว material นะครับ เป็น alloy หนึ่งศูนย์หกศูนย์ alloy เดี๋ยวลองเช็คค่า evaluate ดู Mass Property นะครับ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์จุดหกสาม ตามตัวอย่างเป๊ะนะครับ เซฟได้ครับ